ไม่อยากเป็นเหยื่อ อย่าหลงเชื่อกับผลตอบแทนเว่อร์ๆ ไม่มีอะไรในโลกได้มาง่ายๆ โดยปราศจากความพยายาม แน่นอนเวลาเราลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเหนื่อย และก็แน่นอนมันได้อะไรกลับมาพร้อมกับความมั่นใจและความมั่นคง โดยเฉพาะการลงทุนอะไรสักอย่างนะครับ สิ่งที่เราเนี่ยมองเป็นอันดับแรกก็คือผลตอบแทน อันนี้ผมเข้าใจ แต่ผลตอบแทนของการลงทุนนั่นแหละมันคือเหยื่อล่อชั้นดีสำหรับคนที่มีความโลภนะครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าการที่ลงทุนน้อยๆ แต่ได้เยอะๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีจริงอยู่ในโลกใบนี้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันต้องแลกกัน เช่นเดียวกับธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลายนะครับ เราบอกลูกค้าเสมอนะฮะ ลงทุนกับเราเนี่ยต้องลงแรงด้วย และผลตอบแทนเนี่ยมันสมเหตุสมผล ไม่ใช่เยอะแยะมากมายมหาศาลเกินจริงนะครับ สิ่งที่แลกมาจากการลงทุนลงแรงเนี่ยก็คือการได้อยู่บ้าน ได้อยู่กับครอบครัว ได้ปลดตัวเองออกมาจากพันธนาการของการทำงานประจำนะครับ วันนี้ทีมงานของชินะซัพพลายเรานะครับ ก็เดินทางไปยังจังหวัดชลบุรีนะครับ เพื่อที่จะไปส่งวัตถุดิบนะครับ แล้วก็รับถุงมือกลับมาจากบ้านคุณตาลนิโรบลกับน้องชายนะครับ ซึ่งคุณตาลเนี่ยก็เคยทำงานประจำนะครับ ส่วนน้องชายเนี่ยก็เป็นวิศวกรอยู่โรงปูนชื่อดังนะครับ แต่ก็ปัจจุบันก็ออกมาดูแลธุรกิจทอถุงมือแล้ว 100% นะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาการลงทุนอยู่ทอถุงมือกับชินะซัพพลายนะครับ ทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ